ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในเกม Honkai Star Rail กันอีกเช่นเคยนะครับผมเย้วันนี้เนี่ยเรามาถึงกับตัวละครใหม่ใน patch 1.2 กันแล้วนะครับสำหรับเบลดของเรานั่นเองนะครับผม เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวละครนี้เนี่ยมันเวอร์เท่าเซิร์ฟ test เซิร์ฟ beta หรือเปล่านะครับผมที่ได้พูดคุยกันมาว่าตัวละครนี้มันเวอร์จนแบบโซโล่หลายๆคอนเทนต์ได้ภายในตัวเดียวจบที่ตัวเดียวอะไรอย่างนี้เลยนะครับ มันจะเวอร์เหมือนตอนนั้นหรือเปล่า แล้วถูก buff ถูก nerf อะไรในทางด้านของตัวเลขไหมต้องลองมาดูกันในคลิปนี้แล้วกันนะครับว่า ตัวละครอย่างเบลดเก่งสมคำล่ำลือจริงหรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลยคาถาเชิญ นี่เลย ACK Game Topup Center แน่นอนครับผมร้านนี้รับเติมเกมหลายเกมเลยนะครับผมตามรูปนี้เลย อ่านเอาเองไม่ใช่นะครับ ร้านนี้เติมให้ตั้งแต่ Identity V Call of Duty Valorant Outer Plane Star Rail Free Fire blah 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 ไปเลยนั่นเองนะครับผม และแน่นอนรับเติมเกมหลักๆที่ช่องของเรานะครับผมและเพื่อนๆน่าจะเล่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Roblox Star Rail หรือว่า Genshin Impact ด้วยนั่นเองนะครับผม rate ราคาถูกมากๆครับผมปลอดภัย 100%ครับมีทั้งแบบ UID และแบบ ID Pass เลย และสำหรับชาว Honkai Star Rail ของเราในตอนนี้นะน่าจะสังเกตกันแล้วว่า patch 1.2 ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนครับว่า ACK Game Topup Center ครับผมก็ได้จัดฉลองแพ็คใหญ่นะครับ จาก 3,700 ลดเหลือ 2,419 นะครับ แน่นอนครับว่าราคาถูกปลอดภัยและเติมไว 100%นะครับ รับประกันโดยผมเองว่าผมก็ได้ใช้งานจริงมาแล้วบวก 1 ให้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝาก ACK Game Topup Center ไว้ในใจทุกคนเลยนะครับ โอเคได้เวลาเรียกคาถาอัญเชิญกลับไปในโหมดของเรากันแล้วนะครับคาถาอัญเชิญย้อนกลับปิ้ง โอเคนะครับผมเรามาดูทางด้านของ skill ต่างๆของเบลดกันก่อนเลยนะครับผม เบลดเนี่ย ทางด้านของโจมตีปกติของเบลดนะครับผมทางด้านตัวเลขเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจาก closed beta นะครับทางด้านของท่าไม้ตายเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดโดนลดให้มันเบาลงนั่นเองนะครับผมแต่ว่ากลับกันครับผมกลับกันนะ ทางด้านของพรสวรรค์เนี่ยจะถูก buff มานะครับผม buff ทำให้สร้าง damage ได้แรงขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่ตายจะเบาลงนะครับส่วนทางด้านของ skill ต่อสู้เนี่ยจะเท่าเดิมนะถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับว่า เป็นยังไงบ้างระหว่าง CBT กับปัจจุบันนะครับผมก็จะเป็นโจมตีกับ skill เนี่ยปกตินะครับผมถ้าไม่ตายอาจจะโดน nerf damage นิดหน่อยนะครับแต่จะมาเพิ่ม damage ตรงพรสวรรค์นะครับผม โอเคต่อมาเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวละครนี้เนี่ยเจ้าเบลดเนี่ย ทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมแต่ละ skill เนี่ยทุกคนน่าจะพอรู้กันอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะทบทวนให้อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าตัวละครนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับในแต่ละ skill เนาะโอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก skill เทคนิคกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม skill เทคนิคเนี่ยก็พูดง่ายๆเลยก็คือจะลดเลือดตัวเองเพื่อทำ damage นะครับผม เบลดเนี่ยจะลดเลือดตัวเอง 20% นะครับของ HP สูงสุด เพื่อที่จะทำ damage ลม 40% นะครับอย่างนี้เลยปรับ เราจะเห็นได้ว่าเลือดของเบลดเนี่ยโดนลดลงนะครับผมแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูเป็นธาตุลมนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มจากพรสวรรค์กันก่อนดีกว่านะครับผมพรสวรรค์ของเบลดเนี่ยไม่ว่าเบลดจะโจมตีหรือโดนโจมตีเนี่ยมันจะสะสม1 stack ครับผม stack เนี่ยดูได้จากตรงนี้เลยนะครับผมเมื่อครบ5เนี่ยเบลดจะทำการสะบัดดาบ1ทีนะครับซึ่ง damage ก็จะอยู่ที่ตัวคูณของทางด้านพรสวรรค์ที่เราอัพไปนั่นเองนะครับ และก็จะ heal เลือดขึ้นมา 25% นะถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยใน closed beta เนี่ยมัน heal ขึ้นมา 30 เปอร์มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะผมสำหรับทางด้านของ skill พรสวรรค์นะครับเดี๋ยวให้ดูนะตอนนี้เรามี3 stack ใช่ปะ เราโดนตีมาเป็น4 stack นะครับตอนนี้ เราโดนตีเป็น5 stack เมื่อครบ5 stack เบรกก็จะสวนแล้วก็ heal เลือดอย่างนี้เลยนะครับผมโดนตีมา โดนตีมาโดนตี1ครั้งก็นับเป็น1 stack 2ครั้งก็2 stack 3ครั้งก็3 stack damage ต่อเนื่องก็นับด้วยเช่นกันนับอะไรที่ทำให้เลือดของเบรดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงมันนับหมดเลยนั่นเองนะครับเมื่อ5 stack มันก็สะบัดดาบ1ทีนะครับผมซึ่งก็จะดูดเลือดคืนมาประมาณ 25% แล้วก็ทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับตามตัวคูณเนาะ ต่อมาครับผม ทางด้านของ skill นะครับ skill ต่อสู้นะครับเบลดเนี่ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยมันเข้าสู่สถานะ Hellscape นะครับผมซึ่งไอสถานะนี้เนี่ยมันจะทำให้เบลดเนี่ยลดเลือดตัวเองลง 30% นะครับผมเมื่อลดเลือดเสร็จเนี่ยการโจมตีปกติของเบลดเนี่ยจะกลายเป็นการโจมตีแบบหมู่นะครับการโจมตีกระจายนะครับแล้วก็แรงขึ้นนะครับและการโจมตีของเบลดแบบนี้เนี่ยมันจะเก็บ stack ได้ด้วยนั่นเองนะครับผม ปุ๊บ จะประมาณนี้ และทุกครั้งที่เบลดเนี่ยมาใช้การโจมตีแบบพิเศษหรือว่าในสถานะ Hellscape เนี่ยมันจะเลือดลดด้วยนั่นเองนะครับผม ตีแรงขึ้นก็จริงตีกระจายก็จริงแต่ว่าเลือดจะลดอย่างนี้นะครับ ต่อมาครับผมการโจมตีปกติก็ไม่ต้องพูดเยอะแล้วกันนะครับผมมันก็อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเราอยู่ในสถานะ Hellscape เนี่ยเราจะเป็นตีกระจายนะครับผมและเวลาตีเนี่ยเราจะลดเลือดตัวเองด้วยนั่นเองนะครับซึ่งลดเลือดตัวเองเนี่ยเราจะลดไปประมาณ 10% นะครับเราใช้ไป 10% นะครับเลือดเนาะเราใช้ไป 10% ต่อการโจมตี1ครั้งนั่นเองนะครับ ต่อมาครับท่าไม้ตายนะผมท่าไม้ตายของเบลดเนี่ยจะทำให้เลือดของตัวเองเนี่ยเป็น 50% ของ Max HP สูงสุดถ้า Max HP ของเบลดเนี่ยมัน 5,000 ใช่ไหม เวลาเรากด ulti เนี่ยต่อให้เราจะเลือดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ตามอ่ะไม่ว่าจะตั้งแต่ 5,000 หรือ 1 เนี่ยเราจะเป็นเลือด 2,500 แน่นอนนะผม อย่างตอนนี้ผมเลือดเหลือ 642 ใช่ไหมผมกดไป ปุ๊บ เห็นปะเลือดผมมันจะกลับมาอยู่กึ่งกลางนะครับผมอยู่ตรงกลางเป๊ะๆเลยนะครับนี่ก็คือเบื้องต้นสำหรับตัวละครเบลดนะครับผมถามว่ามีการปรับผมมองว่าปรับสมดุลแล้วกันนะไม่ถือว่า nerf หรือไม่ถือว่า buff นะครับผมในการมาเซิร์ฟครั้งนี้นะครับมันเป็นยังไงบ้างมันดีขึ้นไหมหลังจากเห็นแค่ตัวเลขเนี่ย สำหรับผมผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะมันไม่ได้โดน nerf หรือว่าโดน buff เลยนะมันค่อนข้างที่จะสมดุลเหมือนตอนแต่ก่อนนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เบลดเนี่ยทำได้น้อยลงนั่นก็คือการเพิ่มเลือดกับตัวเองนะครับผม ใน CBT เนี่ยเบลดจะดูดเลือดแรงกว่านี้นะครับผมอาจจะทำให้เบลดในเซิร์ฟอาจจะทำให้เบลดเนี่ยตายง่ายขึ้นนะครับผมในเซิร์ฟนี้นะครับผมอาจจะทำให้ตายง่ายขึ้นนะเพราะว่าใน CBT เนี่ยมันดูดได้ตั้ง 30% นะครับแต่ว่า สำหรับเซิร์ฟ global เราที่เข้ามาตอนนี้มันดูดได้แค่ 25% นะผมมันค่อนข้างที่จะเยอะนะ 5% อ่ะผมมองว่าเยอะเลยนะผม แต่เรื่องการเอาไปโซโล่หรือว่าอะไรเนี่ยผมมองว่ามันยังโอเคนะ โดยรวมถือว่าใช้ได้ หลังจากที่ผมทดลองเล่นเบลดมาค่อนข้างเยอะแล้วครับแล้วก็ปั้นไปเยอะนะครับแต่ว่ายังไม่สุดนะครับผมมองว่าเบลดเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากๆในการหานะครับผม แล้วก็แน่นอนครับผมก็ต้องพูดว่ามันเก่งสมคำล่ำลือจริงๆสำหรับตัวละครนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อพิสูจน์หลักฐานว่ามันเก่งจริงเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปลงโซโล่โลก7ให้ดูเลยแล้วกัน นะครับ อยากจะบอกว่าเบลดเนี่ยเป็นตัวละครที่ solo universe ได้ easy มากนะครับผม แต่ว่าในทางด้านของ Forgotten Hall เนี่ยผมคิดว่าเบลดมันโซโล่ยากกว่า CBT นะตรงที่มันจะดูดเลือดได้น้อยลงนั่นเองนะครับผมแล้วก็อาจจะ burst damage ได้ไม่เท่าใน CBT นะครับผมอาจจะเบาขึ้นนิดหน่อยนะครับในทางด้านของ ulti นะคร่าวๆนะผมซึ่ง path ที่สำคัญสำหรับเบลดก็แน่นอนครับทำลายล้างนั่นเองนะครับผมอันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปเบลดโซโล่โลก7มาให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งการ์ดที่เราต้องขอพรให้มันออกมาเนี่ยจะเป็น การ์ด เมื่อเลือดต่ำแล้วมันจะฮิวอ่ะไอการ์ดของทำลายล้าง รู้สึกว่ามันจะเป็นการ์ดไหนเอ่ย อ๋อเขายังไม่โชว์ช่างมัน เดี๋ยวถ้าเราหาเจอนะเบลดเป็นตัวละครที่มันเก่งตัวเองอยู่แล้วอ่ะผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่มันเก่งในตัวเองอยู่แล้ว แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะสำหรับตัวละครนี้ นี่นะผมการ์ดใบนี้นะครับ <laughs> นี่คือ buff ที่ทุกคนควรจะเลือกนะถ้าอยากใครอยากเล่นเบสโซโล่นะครับเลือกการ์ดใบนี้ซะจำหน้ามันไว้และเลือกไว้นะครับผมก็คือหลังจากที่ตัวละครเนี่ยโดนโจมตีหรือใช้ HP นะหากเปอร์เซ็นต์ HP เนี่ยต่ำกว่า 35 เนี่ยมันจะฟื้นฟูทันทีนะครับผมใช้ซะนะครับคุ้มมากๆสำหรับการ์ดใบนี้ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับกันตายนะครับเอามาด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับแค่มี2ใบเนี้ยเบลดเราก็แบบโซโล่ได้ easy ละยกเว้นมันจะโดนแบบขัดแบบอยู่ในสถานะ กักขังอะไรพวกเนี้ยเบลดมันก็จะสู้ยากหน่อย แต่ส่วนรวมว่าผมมองว่ามันเล่นง่ายนะครับผมปาดมาแล้วก็สวนกลับไปนะครับผมอ่ะเห็นปะ อันนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพมากนะผมเพราะว่าเราเจอกับแค่พวกลูกกิกกี้นะครับแต่ลองไปเจอ mini boss ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งในความคิดเห็นผมแล้วเนี่ยถามว่าในเซิร์ฟ global ของเราเนี่ยกับ CBT ที่ ไอ้เจ้าตัวนี้เคยได้ไปอยู่เนี่ยมันต่างกันเยอะไหมผมให้ความรู้สึกว่ามันต่างกันไม่เยอะมากนะผมจุดที่มันจะต่างกันเด่นๆเนี่ยผมมองว่าการดูดเลือดที่น้อยลงของเบลดมันทำให้เบลดตายง่ายขึ้นนะครับผมในความคิดส่วนตัวผมนะแต่การ burst damage อะไรเนี่ยมันยังปกติมันยังโอเคมันยังแรงมันยังแบบโซโล่ได้นะผมแค่การดูดเลือดของเบลดเนี่ยมันทำให้ตัวมันตายง่ายขึ้นนั่นเองนะผมเพราะว่ามันดูดเลือดได้น้อยลงนะครับผมแต่การใช้เลือดในการฟันในการกด ulti ในการกด skill เนี่ย ทุกอย่างมันใช้เท่าเดิมนะผมแต่ว่าแค่มันดูดน้อยลงมันเลยทำให้ตัวมัน ดูตายง่ายขึ้นนะครับ โอเคตอนนี้เรามาถึง mini boss ด้วยนะครับผมและมันไม่ตรงหัวด้วยมาดูกันดีกว่าว่าเบลดจะไหวหรือเปล่านะครับแล้วเวลมากกว่าเบลดที่ผมปั้นมาด้วยนะครับผม ไป คือใน Simulate เนี่ยที่มันทำให้ Blade เราดูเล่นง่ายขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันมี buff มาช่วยนั่นเองนะผมแต่ถ้าไปเล่นของทางด้าน Forgotten Hall เนี่ยผมมองว่า Blade Solo ห้อง 9 ห้อง 10 น่าจะเป็นอะไรที่ยากไปนะครับถ้าเป็น Blade E0 นะแต่ถ้า E6 เนี่ยคนละเรื่องนะครับ E6 ประจำตัวมีประจำตัวเนี่ย มันอาจจะง่ายนะครับผมแต่ถ้าสำหรับสายฟรีบ้านเรานะครับผม E0 ไม่มีประจำตัวเนี่ย ผมมองว่าเป็นตัวละครที่โซโล่แบบโหดๆจริงๆเนี่ยยังยากอยู่นะครับผมมันยากกว่า CBT นะครับ ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องเน้นโดนตีนะครับผม <laughs> เหมือนเป็นตัวแนวชอบรับตีนะ คือถ้ามันโดนตีเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบยิ่งได้ stack อะแล้วมันก็จะยิ่งตีแรงอะ เนี่ยอย่างเงี้ย มันต้องโดนไปเรื่อยๆอะโดน แล้วก็เก็บ stack เก็บ stack แล้วก็ปาดเนี่ย ประมาณเนี้ยตัวละครมันอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับ Blade ต้องโดนตีแล้วก็เก็บ stack แล้วก็ฟันสวนโดนตีเก็บ stack ฟันสวน ถ้าเราเห็นว่าเลือดเราน้อยมากแล้วเนี่ยอาจจะกด ulti ก็ได้นะครับผมหรืออาจจะทำให้เลือดกลับมา 50% ปุ๊บ ปาดไป ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ Blade ของเรานั่นเองนะครับเรามาสรุปกันอีกทีกันเลยดีกว่านะครับตัวละครที่ควรค่าแก่การเปิดไหมผมบอกตามตรงว่าเปิดซะนะครับถ้าอยากจะเล่นให้ชีวิตสบายขึ้นเปิดนะครับผมตัวมันโกงมากนะครับผม ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละคร type ที่ต้องโดนตีบ่อยๆนะครับผมแล้วก็พยายามตีเขาเยอะๆนะครับ วิธีเล่นเนี่ยถ้าจะเล่นให้ดีเลยก็คือพาตัวโล่กับตัวเพิ่มเลือดไปด้วยนะครับผม แต่ว่าตัวละครนี้อาจจะ combo กับตัวหลักธาตุไฟเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมสำหรับผมนะเพราะว่าตัวละครนี้มันต้องเน้นโดนตีใช่ไหมมันถึงจะเก็บ stack ได้แบบ easy แล้วไปฟันสวนเขาอะแต่ถ้าเรามี MC ไฟเราอะ MC ไฟก็จะดูดความสนใจไปที่มันคนเดียวแล้วเราก็จะไม่โดนตีเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าการจับเข้าคู่กันของ2ตัวนี้มันค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งนะผม ส่วนทางด้านของตัวเลขใน skill ต่างๆเนี่ยแน่นอนครับว่า damage ยังคงจัดจ้านเช่นเดิมนะปาดทีฝั่งตรงข้ามสะดุ้งนะครับผมแต่ว่าที่ถูก nerf มานิดหน่อยเนี่ยก็คือการที่ดูดได้น้อยลงนะครับจาก 30% เหลือ 25% นะครับ ตรงนี้มันเห็นผลมากไหมสำหรับผมผมมองว่ามันเห็นผลมากพอสมควรนะครับผมเพราะว่ามันทำให้ Blade เนี่ยมันโซโล่อะไรหลายๆอย่างยากขึ้นพอสมควรนะครับแต่ก่อนเนี่ยมันดูดแรงกว่านี้เวลามันเก็บ5 stack ฟันทีนึงเนี่ยมันดูดแรงกว่านี้นะครับ30 กว่า 25เนาะ มันทำให้ตอนนี้เนี่ย Blade ในปัจจุบันเนี่ยมันโซโล่ยากขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะโซโล่ไม่ได้นะมันก็ยังเป็นตัวละครที่โซโล่ได้อยู่ดีนะครับใครปั้นสุดเนี่ยก็ โซโล่ได้ทุกอย่างอะ World 7เนี่ยก็ solo easy นะครับถ้าปั้นสุดๆนะครับผม เก่งสมคำล่ำลือจริงไหมการไปโซโล่ใน universe เมื่อกี้น่าจะเห็นผลกันแล้วนะครับว่ามันโหดจริงนะครับผมอันนั้นมี buff ด้วยนะถ้าใน Forgotten Hall เนี่ยก็ไหวเช่นกันนะครับผมใครที่ปั้นสุดๆมันก็ไหวแหละนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปทำคลิป Blade Solo ยุ simulate มาให้ดูกันแล้วกันนะว่าตัวนี้มันของจริงมันโซโล่ได้จริงนะมันทำได้นะครับผมแล้วก็วิธีการปั้น Blade ที่แบบ อยากปั้นให้มันแรงหรือว่าอะไรนะเพราะว่า Blade มันปั้นได้หลายสายพอสมควรนะครับผมส่วนใหญ่จะปั้นเน้นเลือดกับ cri rate cri dam นั่นแหละนะโอเคสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมบ๊ายบาย